มาครับมาครับวันนี้เราจะมาดูวิธีการทำยำไข่ดาวกรอบๆทำยังไงมาดูกันครับเราใช้ไข่เป็ดนะครับนะทั้งหมดสามสิบฟองแต่เราจะแบ่งทอดรอบละหกฟองนะครับ นี่ จัดไป นี่ทั้งหมดเลยนะ โอ้โห เราจะทอดให้กรอบเลยนะครับ เวลาไปยำได้อร่อยครับผม เราจะทอดทีละหกฟองนะเธอจะได้มองว่าเราพิเศษ นี่ ยอด นี่ ดูดีครับผมนะไข่ดาวกรอบๆที่เราต้องการ หน้าตาแบบนี้เลยนี่ สวยสวยครับลงเทลงทอดลงไข่ให้กรอบเลยครับ นี่ ยอด ทอดเสร็จครบเรียบร้อยแล้วทั้งหมดสามสิบฟองครับนี่กรอบๆเลย นี่ โอ้โห ไข่ดาวกรอบพิเศษนี่สุดยอด เรามาลวนหมูกันต่อเลยครับผมใช้เป็นหมูสับหนึ่งกิโลครับ อ่ะวันนี้เราจะเป็นลวนน้ำนะ เราจะไม่ใช้น้ำมันนะครับผมนะเราจะลวนน้ำเปล่า นี่เติมน้ำลงไปนะเติมน้ำเล็กน้อยครับผม นี่ นี้เราก็จะลวนหมูนะครับให้สุกได้ที่เลยตัวน้ำเปล่าเนี่ยเราจะเติมไปให้มันมีแบบน้ำคุกคิกคุกคิกแบบนี้นะครับว่าตัวน้ำเนี่ยของตัวหมูที่เราลวนเนี่ยจะเอาไปเป็นน้ำสต๊อกสำหรับผสมกับตัวยำด้วยมันจะได้ยิ่งอร่อยยิ่งกลมกล่อมยิ่งขึ้นด้วยครับ นี่ นี่ลวนหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปยำกันดีกว่าครับ นี่ เดี๋ยวเราจะพักให้มันเย็นตัวลงสักนิดนึงก่อนระหว่างนี้เราก็จะไปหั่นตัวไข่ดาวของเราดีกว่าครับไปครับโอ้โหวันนี้ ทอดมาแบบกรอบๆเลยหูย นี่ เดี๋ยวเราก็จะมา หั่นเป็นชิ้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 นเตรียมไปยำกันดีกว่าครับผม โอ้โห ฟังเสียงนะ โห ดูดิครับโห ยอด โห ดูดิดูไข่ดาวของเรา โอ้โหกรอบแบบว่า กรอบอร่อยแน่นอนครับ นี่ นี่ อืม อือหือ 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 กรอบๆเลยครับ โอ้โห อือหือ อือหือ เรามาปรุงรสตัวยำกันเลยดีกว่าใช้เป็นน้ำตาลปี๊บแปดสิบกรัมครับอ่าใส่ลงไปเลย น้ำมะนาวสามร้อยกรัมครับใส่ไปเลย น้ำกระเทียมดองหนึ่งร้อยกรัมครับใส่ไปเลย น้ำปลาสองร้อยกรัมครับใส่ไปเลยครับ พริกจินดาแดงสองร้อยกรัมนะครับจะตำจะสับนะครับเอาแบบหยาบๆพอนะครับโรยไปเลย มาเริ่มผสมตัวน้ำยำกันเลยดีกว่าครับวันนี้ผมจะยำในกระทะไปเลยนะตัวหมูสับที่เรารวนไว้เนี่ยเราจะทิ้งให้มันเย็นตัวสักพักหนึ่งก่อนอย่าไปยำตอนร้อนๆนะให้มันแบบเย็นตัวลงก่อนแล้วค่อยมายำนะ เวลายำไปได้รู้รสชาติที่แท้จริงนะถ้ามันร้อนๆอยู่เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยรู้รสนะครับแล้วก็ มันจะทำให้ตัวหอมใหญ่เนี่ยมันสุกด้วยไม่น่ารับประทานนะ ต้องให้มันเย็นตัวลงก่อนแล้วค่อยยำนะครับ ยำได้รสชาติถูกใจแล้วใส่ไข่ดาวที่เราทอดหั่นเอาไว้ใส่ได้เลยครับ นี่โอ้ยเจอกับน้ำยำทีเด็ดของผม นี่ด้วยหอมหัวใหญ่ซอยห้าหัวครับ โรยไปเลยตามด้วยมะเขือเทศสิบหัวครับ โรยไปเลย นี่ ขึ้นช่ายซอยหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับ โรยไปเลยครับผม ยำไข่ดาวสุดยอดของเรา คลุกเคล้าขั้นตอนสุดท้ายตัวยำไข่ดาวของเรานี่ สุดยอดหมูสับไข่ดาวกรอบๆหอมหัวใหญ่หอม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 ขึ้นช่ายเตะจมูก บอกเลยว่าเวลีกูดแน่นอนครับเมนูนี้กับยำไข่ดาวเรา โอ้โห สุดยอดน่ากินมากครับ ยำเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปเสิร์ฟได้เลยครับนี่ เทได้เลยโอ้ย ยำไข่ดาวกรอบพร้อมเสิร์ฟแล้วครับยอด นี่เรียบร้อย ถึงขั้นตอนที่รอคอยลอยคอนะ ชิมนะเป็นขั้นตอนที่ผมชอบที่สุด ตักชิมกันดีกว่าครับนี่ ไข่ดาวกรอบยำไข่ดาวกรอบกรอบ ราดข้าวสวยร้อนๆครับมีหมูสับด้วยนี่ ชิมกันดีกว่าครับผม โอ้โห ยำไข่ดาวกรอบๆกับข้าวสวยร้อนๆโอ้โหนี่ไข่ดาวกรอบๆของเรา น้ำยำแซ่บ ไข่ดาวกรอบ หมูนุ่มๆรสชาติเข้ากันมาก ไข่ดาวเนี่ย มันดูดน้ำยำ ยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก อืม อร่อยมากครับ
มากันเดียวเลยเหรอ น่าจะอยู่ตรงนี้ ยังไม่ท้อไม่ท้อไม่ท้อ ชะตาถึกใจ ฉันตกหลุมความหักแล้วทิ่มบ่ได้นึกใจนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮา